สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันใน episode ที่ 3 ของ Death's Game นะคะ มาไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย ตอนที่ 3 ชื่อตอนว่าความตายไม่สามารถพรากอะไรไปได้นะคะ เปิดเรื่องมาที่crime scene หนึ่งนะคะ เป็นศพของใครไม่รู้นะ แต่ว่ามีรูปภาพของพระเอกวางไว้อยู่นะคะ แต่กระเป๋าตังค์เนี่ยเป็นของผู้หญิงนะ แล้วภาพก็ตัดมาที่พระเอกนะคะกำลังหนีตายจากแก๊งไล่ล่าค่ะ แล้วภาพยังโหดอะทุกคนมุมภาพแบบบินโดรนเนี่ยน้องมิวแชมป์โลกบินโดรนไปบินหรือเปล่า คือแบบภาพเทพมากเลยนะคะ พระเอกเนี่ยขี่มอไซค์หนีตายขึ้นดาดฟ้าที่ห้างแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งมันเป็นดาดฟ้าเนาะแล้วพระเอกมันบินไม่ได้อะคนเรามันบินไม่ได้อะวิธีการเดียวเลยที่จะหนีไปได้ก็คือต้องโดดลงล่างนะคะ แล้วพระเอกก็ตัดสินใจที่จะขับมอไซค์ลงจากดาดฟ้าค่ะทุกคน แล้วไป landing ที่สระว่ายน้ำแห่งหนึ่งค่ะทำให้เขารอดตายมาได้ แล้วพอเหมือนกับลงไปในน้ำใช่ไหมคะ สัญญาณ GPS ที่จับตัวพระเอกอยู่เนี่ยก็หายไปค่ะ คนในปาร์ตี้ก็งงนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าบอสใหญ่ที่สั่งไล่ล่าพระเอกเนี่ยก็ยังไม่ลดละนะคะ แล้วก็สั่งให้ลูกน้องเนี่ยไปตามเขาต่อค่ะ ตัวพระเอกนะคะก็ขับรถมาเจอกับผู้หญิง คนที่เขาตั้งใจจะช่วยแล้วก็หนีไปอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้หักหลังเขาค่ะ ก่อนที่ผู้หญิงจะฆ่าพระเอกเนี่ย ผู้หญิงถามว่านี่เงินอยู่ไหน พระเอกก็บอกว่าตอนนี้เงินอยู่ที่ฝั่งโน้น เดี๋ยวจะพาไปเอา แต่ผู้หญิงคนนี้มันควักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงจ่อหน้าพระเอกค่ะ พระเอกตายอีกแล้ว เหมือนที่ยมทูตทำกับพระเอกเลย พระเอกฟื้นขึ้นมาในห้องของยมทูตก็โวยวายค่ะ เพราะเขาบอกว่าด้วยความสามารถของเขาอะเขาสามารถที่จะเอาชีวิตรอดโกงความตายมาได้แล้วอะแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ แถมยมทูตก็แต่หัวเราะเยาะเขาด้วยนะคะ เขาก็ถามยมทูตว่าทำไมผู้หญิงที่เขาตั้งใจจะช่วยแล้วก็ตั้งใจจะหนีไปด้วยกันทำกับเขาแบบนี้ล่ะ ยมทูตก็ตอบง่ายๆนะคะ บอกว่านายก็รู้อยู่แล้วว่าร่างที่นายไปสิงอะฆ่าคนตายมากมายเพื่อแลกเงิน เธอคนนั้นก็ฆ่านายเพราะเงินด้วยเหมือนกันนะคะ พระเอกก็เซ็งเลยค่ะ ยมทูตก็เลยส่งเขากลับไปเกิดอีกร่างหนึ่งนะคะ เขาฟื้นขึ้นมาในร่างของผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดนักโทษนะคะ ในขณะที่เขากำลังงงว่าเขาอยู่ในร่างของใครนะคะ ผู้คุมก็พาเขาเดินไปที่ห้องกักขังตัวของเขาค่ะ พอมาถึงห้องพักเนี่ยก็มีนักโทษคนอื่นๆอยู่ในห้องด้วย พระเอกก็ถามเพื่อนนะคะ ถามว่าเขาจะได้รับการปล่อยตัวเมื่อไหร่ เพื่อนก็บอกว่าพระเอกเนี่ยจะได้ออกจากคุกในอีก 4 วันนะคะ แต่ระหว่างเนี้ยก็เอาตัวรอดจากไอ้โรคจิตให้ได้แล้วกัน และไอ้โรคจิตที่ว่านะคะ ก็เดินเข้ามาค่ะ ก็คือเป็นจินซังนะคะ ไอ้ตัวบูลลี่ยอกซูร่างที่ 3 ที่เราไปสิงอะพระเอกช็อก คนดูช็อกนะคะ คือเรื่องมันเหมือนกับพระเอกลงไปในร่างของคนที่แตกต่างกันเยอะแยะมากมาย แต่จริงๆแล้วทุกคนพวกนี้เกี่ยวเนื่องกันหมดเลย จนแพนแบบว่าคิดตามไม่ทันแล้วอะเจ๋งจริงๆเลยบทเขาเนี่ยชอบมากแพนรู้สึกว่าการที่ทำให้เรารู้สึกแบบช็อกได้นี่ถือว่าเท่มากนะคะ <laughs> พระเอกก็ดึงสติกลับมาค่ะ แล้วก็พอนึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ซัดหน้าจินซังเข้าจนเขาล้มค่ะ เพราะว่าโกรธจินซังนะคะ ที่ทำให้ยอกซูตายทำให้ตัวเขานั่นแหละตายเนาะ เพื่อนนักโทษคนอื่นก็พยายามที่จะเข้ามาห้ามนะคะ แล้วลูกแก้วของความทรงจำก็ลอยเข้ามาค่ะทำให้รู้ว่าร่างที่เขามาสิงอยู่เนี่ยก็คือแทซังอายุ 21 ปี แล้วก็ฝันอยากจะเป็นนักชก MMA นะคะ ย้ำว่าฝันนะ ตอนนี้เขายังไม่ได้เป็นนักชก MMA นะคะ แต่ด้วยความที่บ้านเขาเนี่ยไม่มีเงินเลยนะคะทำให้เขาเนี่ยต้องทิ้งความฝันนี้ไปค่ะ เขาถูกว่าจ้างจากคนคนหนึ่งนะคะ ด้วยเงิน 200 ล้านวอนให้มารับผิดแทน คนคนหนึ่งค่ะที่ไปขับรถชนคนจนเขาบาดเจ็บสาหัสค่ะทนายของไอ้คนผิดก็เข้ามาคุยนะคะบอกว่าเนี่ยนายอายุแค่18ปีเดี๋ยวถ้านายไปรับผิดรับสารภาพอะไรอย่างเงี้ยก็จะแค่โดนคาดโทษจะไม่โดนอะไรอย่างนี้นะคะไม่ต้องเข้าคุกหรอกอะไรอย่างนี้แทซังก็เลยโอเคยอมค่ะแต่มันยังไม่เป็นอย่างนั้นนะคะปรากฏว่าผู้หญิงที่โดนรถชนเนี่ยเธอเสียชีวิตนะคะกลายเป็นว่าแทซังเนี่ยต้องโดนข้อหาฆาตกรรมด้วยค่ะกลายเป็นที่ตอนแรกคาดคะเนว่าจะโดนคาดโทษใช่ไหมคะเพราะว่าประมาททำให้บาดเจ็บอะไรเงี้ยกลายเป็นประมาทและทำให้คนอื่นเสียชีวิตโทษมันก็ต้องแรงขึ้นด้วยเนาะไอตัวแทซังเนี่ยก็เลยต้องโดนจำคุกเป็นเวลา2ปีค่ะซึ่งในระหว่างที่เขาถูกจำคุกอยู่เนี่ยทนายก็มาเยี่ยมนะคะแทซังก็พยายามบอกนะคะบอกว่าตอนแรกที่ตกลงกันมันไม่ได้เป็นแบบนี้นี่แถมตอนนี้เขาโดนติดคุกด้วยจากตอนแรกที่จ้างไว้200ล้านวอนอะตอนนี้เขาอยากได้1,000 ล้านวอนนะตอนแรกทนายก็ไม่ยอมนะแต่ว่าไอ้ตัวแทซังก็ขู่นะคะบอกว่าถ้าไม่ได้ตามเนี้ยพอเขาออกจากคุกไปได้อะเขาจะไปจ้างทนายแล้วก็จะเล่าความจริงทั้งหมดเอาคนผิดตัวจริงเข้าคุกนะคะไอ้ตัวทนายก็ไม่ได้ตอบอะไรค่ะซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของร่างที่พระเอกเข้ามาสิงในร่างที่4นี้นะคะซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่4วันที่พระเอกจะพ้นโทษแล้วนะคะมาดูกันว่าใน4วันเนี่ยพระเอกจะรอดชีวิตจากจินซังได้ไหมนะพระเอกเดินเข้ามาหาอีจินซังนะคะแล้วก็ตบเขาที่หน้าจนหน้าหันค่ะเขาสั่งให้จินซังเนี่ยตบเขาคืนแต่จินซังก็กลัวไม่กล้าตบคืนนะคะกลัวแล้วครับกลัวแล้วครับผมจะไม่ยุ่งกับรุ่นพี่แล้วครับตัวนี้สั่นงกๆเลยพระเอกก็เลยหันไปพูดกับนักโทษคนอื่นนะคะบอกว่าจริงๆแล้วที่จินซังบอกว่าเป็นนักโทษฆาตกรรมแล้วก็มีความโรคจิตอะไรจริงๆอ่ะเขาก็แค่เป็นนักเรียนม.ปลายที่ฆ่าคนอื่นอย่างโหดร้ายนะคะก็คือฆ่าคนอื่นตอนที่เด็กคนนั้นหันหลังให้ด้วยซ้ำโคตรจะไม่แมนเลยอะไรอย่างนี้นะจินซังตกใจนะคะแล้วก็กลัวด้วยถามว่านี่รุ่นพี่รู้เรื่องราวในชีวิตของเขาได้ยังไงส่วนนักโทษคนอื่นๆนะคะพอรู้ว่าตัวเองโดนจินซังหลอกก็ลุมกระถินเข้าไปลุมกระทืบเขาค่ะแล้วภาพก็ตัดมาเหมือนจะเป็นเช้าวันถัดมานะคะก็คือ ในห้องตัดไม้นะคะเหมือนเป็นห้องฝึกวิชาชีพนักโทษเนาะในขณะที่ตัวพระเอกกำลังทำงานอยู่เนี่ยก็มีนักโทษคนหนึ่งตั้งใจจะฆ่าเขาค่ะโดยเอาใบมีดเนี่ยเล็งไว้ที่ตัวเขาแต่พระเอกก็ปฏิภาณไหวพริบยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะคะสามารถหลบได้จนใบมีดเนี่ยมันบูมแมลงกลับไปหานักโทษคนนั้นค่ะเขาไม่รู้นะคะว่านักโทษคนนี้จงใจจะฆ่าเขาเขาก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่อะไรอย่างนี้เนาะพอเจ้าหน้าที่พานักโทษคนนั้นออกไปนะคะก็ปรากฏว่านักโทษทุกคนในห้องนี้ลุมจ้องจะกินเขาอยู่ค่ะจะกินในที่นี้ไม่ใช่อะไรนะคือต้องการที่จะฆ่าเขานั่นเองค่ะเพราะว่าได้รับคำสั่งจากผู้ว่าจ้างว่าใครที่สามารถฆ่าตัวพระเอกได้ตอนที่อยู่ในคุกเนี่ยจะได้รับเงินรางวัล200ล้านวอนนะคะพระเอกก็เลยคิดย้อนไปเขามั่นใจว่าจะต้องเป็นไอ้ทนายหรือว่าไอ้คนที่เป็นผู้ว่าจ้างของไอ้ทนายอย่างแน่นอนนะคะแล้วยังไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรเลยนักโทษทุกคนก็ลุมเข้ามาจะเล่นงานเขาค่ะแต่ว่าร่างที่พระเอกเข้ามาสิงเนี่ยคือระดับนักชก MMA นะทุกคน by the way ถึงแม้ว่าจะยังไม่เป็นแต่ก็ใช้ชีวิตเพื่อที่จะเป็นนักชกอะนักโทษแต่ละคนเอาพระเอกไม่ลงนะคะพระเอกจัดการทุกคนหมอบหมดค่ะเหงื่อยังไม่ออกเลยเนี่ยโคตรเทพ มีนักโทษคนหนึ่งที่อยู่ฝั่งพระเอกด้วยนะคะ พยายามจะช่วยก็คือวิ่งออกไปเอาอาวุธมาเพื่อที่จะช่วยพระเอกนะคะ พอกลับมาเนี่ยก็กลายเป็นว่าพระเอกเนี่ยซัดนักโทษคนอื่นล้มหมดแล้วนะคะ พระเอกก็เลยไว้ใจนักโทษคนนี้ค่ะ ซึ่งนักโทษคนนี้ก็จะออกไปพร้อมกับพระเอกด้วยนั่นเองค่ะ ภาพตัดมาบอกว่าตอนนี้เหลือเวลาอีก2วันนะคะ ที่พระเอกจะได้รับการปล่อยตัว ในเวลากลางคืนที่เขากำลังนอนอยู่นะ จินซังก็ลุกเดินออกมานอกห้องนะคะ เหมือนจะเอาช้อนที่เขาแอบเก็บไว้ตอนที่กินข้าวเนี่ยเอามาเหลาจนแหลมนะคะ เพราะว่าเขาตั้งใจที่จะฆ่าพระเอกค่ะ เพราะว่าแค้นนะคะ ที่ทำให้เขาอับอาย แล้วก็ไม่ได้เป็นจ่าฝูงในหมู่นักโทษอะไรอย่างเงี้ยแต่พระเอกรู้ตัวค่ะ เขาเดินเข้ามาในห้องน้ำแล้วก็ซัดจินซังจนล้มนะคะ แล้วก็เขามานั่งคิดดูอีกที ถ้าปล่อยให้จินซังอยู่คุกต่อไปโดยไม่ทำอะไรอ่ะ จินซังก็จะพ้นโทษแล้วก็กลับไปมีนิสัยเหมือนเดิมอีกนะคะ เขาก็เลยถามจินซังว่าที่โดนเขาตบอ่ะเจ็บไหม เจ็บกว่าโดนแทซอกตบไหม แทซอกก็คือไอ้นักเรียนหัวเกรียนนะคะ จินซังตกใจนะคะ ถามว่าพี่รู้ได้ไง แทซังก็เลยบอกว่าก็ยอกซูบอกมายังไงล่ะก็คือไปหลอกเขานะคะ จินซังก็เริ่มหลอนนะ ไอตัวพระเอกก็บอกว่ายอกซูเนี่ยจะเป็นเงาแค้น จะคอยเกาะไหล่แกไปจนถึงวันสุดท้ายในชีวิตของแกเลย จินซังก็ตอนนี้สติหลุดแล้วค่ะ เขากลัวจนฉี่ราดเลยนะคะ นี่คือชะตากรรมของไอจินซังนะคะ จบลงอย่างน่าอเนจอนาถ แล้วภาพก็ตัดมาในวันที่พระเอกโดนปล่อยตัวค่ะ เขาเดินออกมาพร้อมกับนักโทษคนอื่นๆนะคะ รวมถึงเพื่อนที่เป็นนักโทษอยู่ในห้องเดียวกันด้วยเนาะ นักโทษคนอื่นๆก็มีพ่อแม่มีญาติอะไรอย่างนี้มารับเนาะ แต่ตัวเขาเนี่ยไม่มีใครมารับเลยนะคะ ในขณะที่เขากำลังจะเดินออกไป ก็มีคนมาเรียกให้เขาขึ้นรถค่ะ คนคนนั้นก็คือทนายนั่นเองตัวทนายเนี่ยตั้งใจที่จะเอาเงินมาให้ตัวพระเอกนะคะ พันล้านวอนตามที่พระเอกร้องขอเนาะ แต่พระเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาตัดสินใจแล้วที่จะไม่เอาเงิน แล้วก็เรื่องนี้มันจะจบที่ตรงนี้ เขาจะไม่ทำตามที่เขาพูดหรอก ก็คือจะให้มันจบตรงนี้ จะไม่ฟื้นฝอยหาตะเข็บแล้ว เจ้านายของนายอ่ะรอดอย่างแน่นอน พูดจบพระเอกก็เดินลงจากรถมาค่ะ ทนายก็น่าเครียดนะคะ แบบเชื่อได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างนี้นะ ส่วนตัวพระเอกเนี่ยขับเรือออกไปนะคะ จากชายหาดที่เขาโดนผู้หญิงยิงตอนอยู่ในร่างที่3อ่ะ ไปที่ที่เขาเก็บเงินไว้ 10,000 ล้านวอนค่ะ ที่เขาขโมยมาจากเจ้านายใช่ไหม ซึ่งเงินยังอยู่ดีนะคะ พอเขาเห็นเงินเขาก็แบบน้ำตาไหลเลยแบบว่าสบายแล้วชีวิตนี้พ้นโทษกลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยเงินจำนวนแบบมหาศาลอะไรอย่างงี้เนาะ เขาก็เพ้อฝันว่าจะเอาเงินไปใช้อะไรดี ซื้อบ้านดีไหม ซื้อรถดีไหมอะไรอย่างงี้นะคะ จนเขาผลอยหลับไปค่ะ แล้วเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งนึง เพราะว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์แม่ตัวเองโทรมาค่ะ ตอนแรกเขาตั้งใจที่จะไม่รับนะคะ แต่สุดท้ายเขาก็กดรับสายค่ะ โทรศัพท์นี่คือเป็นอีกหนึ่งประเด็นเหมือนกัน คือตามพระเอกไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในร่างไหนเนี่ย พระเอกจะมีโทรศัพท์เครื่องนี้ แล้วก็จะมีเบอร์ของทุกคนเหมือนเดิมค่ะ ก็คือคุณแม่เนี่ยจะสามารถติดต่อพระเอกได้ผ่านโทรศัพท์เครื่องนี้นะคะ ไม่ว่าพระเอกจะอยู่ในร่างไหนนะ อันนี้ก็แอบงงๆนะ โอเคมาต่อนะคะพระเอกก็พอได้ยินเสียงแม่ก็คิดถึงแม่นะคะ น้ำตาไหลเลย แม่ถามว่าเนี่ยแม่ขอเจอลูกได้ไหม พระเอกก็เลยบอกโอเคครับ เดี๋ยวผมจะรีบกลับไปหาแม่ครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่สถานีขนส่งค่ะ พระเอกกำลังแบ่งเงินออกเป็น2กองนะคะ กองนึงเนี่ยเขาตั้งใจจะเก็บไว้กับตัวเองเอาไว้ใช้เนาะ ส่วนอีกกองนึงเนี่ยก็คือจะให้แม่ตัวเองเก็บไว้ใช้ค่ะ เพราะว่ายังไงเขาก็จำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตต่อไปในร่างของแทซังเนาะ จะไม่ได้กลับมาเป็นลูกของแม่แล้ว แต่ก็ยังอยากให้แม่สบายก็มีเงินส่วนหนึ่งให้แม่ค่ะ เข้าเงินมาใส่ล็อกเกอร์แล้วก็ตั้งรหัสล็อกเกอร์เป็นหมายเลขนักโทษของเขาเนาะ ซึ่งที่หน้าล็อกเกอร์ก็เขียนไว้นะคะว่าฝากของไว้ได้แค่ 4 วันเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นของที่ฝากไว้จะถูกยึด พระเอกก็โอเคจำไว้นะคะ แล้วภาพก็ตัดมาที่พระเอกกำลังเดินอยู่ค่ะ ก็มีคนตามสะกดรอยเขาอยู่นะคะ แต่ว่าพระเอกเนี่ยไม่รู้ตัวเลยค่ะ แล้วผู้ชายคนนั้นก็เอามีดแทงเขาจนล้มลงค่ะ พระเอกถามว่านี่เขาเป็นใครเนี่ย พวกทนายส่งมาเหรอ แต่ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าไม่ใช่นะคะ เขาคือพ่อของลูกสาวที่แทซังไปรับผิดขับรถชนคนตายนั่นเองค่ะ โอ้โห โยงเส้นกันงงหมดแล้วอะตอนนี้คือแบบถ้าเป็น mind map ก็คือโยงกันรุงรังอะทุกคน <laughs> คุณพ่อเนี่ยเขารู้สึกไม่เป็นธรรมนะคะ ที่แทซังเนี่ยรับผิดแค่ 2 ปีเอง แล้วแกเพิ่งอายุ 18 แกรับโทษออกมาอายุ 20-21 ต้นๆเองอะในขณะที่เขากลับต้องสูญเสียลูกสาวของเขาไปในวัย 20 มันไม่ยุติธรรมเลยไอตัวพระเอกก็เลยตัดสินใจพูดความจริงนะคะ บอกว่าจริงๆแล้วเขาแค่มารับผิดแทนตัวเขาเขาไม่ได้เป็นคนขับรถชน พ่อก็ตกใจนะคะ บอกเอ้ยนี่ฉันแบบฆ่าคนผิดเหรอ บวกกับมีเสียงคนเดินมาด้วยนะคะ ไอตัวพ่อเนี่ยก็เลยรีบหนีไปค่ะ ไอคนที่มาช่วยเนี่ยก็คือเพื่อนที่ออกมาจากคุกด้วยกันนั่นเองนะคะ ถามพระเอกว่านี่พระเอกไหวไหมลุกขึ้นไหวไหมอะไรอย่างงี้ พระเอกก็บอกไหวไหวไหวยังไม่ตายยังไม่ตาย ไอตัวเพื่อนก็ดีใจนะคะ แล้วก็หยิบมีดออกมาแทงพระเอกค่ะ เอ้างงอีกไอตัวเพื่อนพอแทงเสร็จก็เดินออกไปเลยค่ะ แต่ก่อนที่เขาจะสิ้นใจเนี่ยแม่เขาโทรมานะคะ เขาพยายามที่จะเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์เพื่อคุยกับแม่ แต่ว่าก็สิ้นลมหายใจลงไปก่อนค่ะ พระเอกตื่นขึ้นมาในห้องยมทูตอีกครั้งหนึ่ง เขาเดินมาประจันหน้ากับยมทูตนะคะ บอกว่ายิงมาเลย เขาจะไปร่างต่อไปแล้ว เขามีเงินที่เก็บซ่อนไว้อยู่จำนวนมาก เขาจะรีบกลับไปใช้เงินอะไรอย่างนี้นะคะ ยมทูตก็เลยบอกจัดไป ปั้งเขากลางหน้าผากนะคะ แล้วพระเอกก็ฟื้นขึ้นมาในร่างของเด็กทารกค่ะ <laughs> หัวจะปวด พระเอกโวยวายนะคะ แต่เสียงโวยวายของเขาก็คือเสียงร้องไห้ของเด็กนั่นเองค่ะ แล้วเรื่องก็จบใน episode ที่ 3 ค่ะ <laughs> ฉากบู๊ก็ทำถึง ฉากระทึกก็ทำถึง ฉากตลกก็ตลกถึง มันกลายเป็นมีครบทุกรสอะทุกคน มันสนุกมากๆเลย อยากให้ทุกคนได้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพระเอกในร่างของเด็กทารกจะใช้ชีวิตยังไงนะคะ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Jida Channel ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。